สวัสดี เอฟ ซี จ้า วันนี้จะมาปลูกกะเพรากันจ้ะปลูกกะเพราในตะกร้า ตะกร้าซื้อมา น่ารักไหมเพื่อนๆ ตอนดูในรูปเบลเลอร์เลยนะ ตะกร้าใบนี้นะ พอเอามาดู อันเนาะ <laughs> วันนี้เราจะมาปลูกกะเพรากันนะจ๊ะ ผสมดินแล้วจ้ะ ดินนี่ดิน ดินทรายแล้วก็ซื้อดินมาจากตลาดเนาะ มาผสม ผสมเราก็จะใส่ในตะกร้านี้จ้า ตะกร้าเขาสวยไหม เพื่อนๆอยากได้ไหมรุ่นเล็กๆแบบนี้ มันน่ารักเด้อนี่ เราจะมาปลูกกระเพรากันจ้าเพื่อนๆจ้า ดินก็ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อย มาใส่แล้วก็ค่อยประคบอีกทีนึง ได้แล้วหนึ่งเนาะ วางไว้ก่อน อันที่สอง ใส่อันที่สองเข้าไปค่ะเพื่อนๆ กะเพรานี่เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตากะเพรา ว้าย กะเพราถอนมา คุณป้าถอนมาให้ ตัดกิ่งมันออกหน่อยเนาะ ให้มันงอกใหม่เพื่อนๆจ๋า ตัดกิ่งออกจ้าแล้วก็ปลูกให้มันขึ้นมาใหม่จ้าเพื่อน
มอไซค์พันห้ารถยนต์สองพันห้า
นี่ ใส่ไปเลยจ้า เอาดินประคบไปเลยจ้าเพื่อน ใส่มาอย่างนี้เลยจ้า
มาช่วย
ปลูกง่ายๆนะเพื่อนๆกะเพรานี่นะ เราปลูกในตะกร้าไม่เป็นไรนะมันยกง่ายเนาะ นี่ จับแล้วยกนี่เลย เล็กน่ารักดีด้วย ใส่ไปจ้ะนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาฟางมาประคบข้างบนนี่จ้ะเพื่อน เอาฟางมาปิด แล้วเราก็รดน้ำ นี่ได้แล้วจ้ะหนึ่งอึบ อันนี้อันที่สองเพื่อนมองเห็นอยู่เนาะ นี่จ้า โอ้ยหลุดเลย ตัดหน่อยนะให้มันงอกมาใหม่เพื่อน อันนี้ต้นมันเล็กเพื่อนๆใส่ไปสองเลยใส่สองต้น ต้นนี้มันก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
เล็มออกก่อนเพื่อนๆจ๋าตัดอย่างนี้เลย
ตามมาเนาะ
ให้เขางอกมาใหม่นะ
คือ
นี่จ้ะ
รถ รถรถแทรกเตอร์ครับ แทรกเตอร์
ตัดออกเลยเพื่อนให้งอกใหม่นะ
ได้ให้ป้าเป็นผู้
นี่
มาเป็นทายาทถูกต้องไหม ที่บอกตัว
เราก็ใส่ไปเลยจ้ะเพื่อนต้นเล็กระวังฝั่งนี้
เอารถไปครับ
ต้นใหญ่ระวังตรงกลางเนาะ นี่จ้ะ
ครับผม
เราก็เอาดินนี้ใส่เลยเพื่อนประคบไปเลยจ้ะ นี่จ้ะเสร็จแล้วค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมารด
เอาไปแล้วเพราะว่าวันที่ไปเพราะว่า
เราก็เอาฟางมาวางไว้ข้างบนนี่ปิดฟาง
มันมันภาษีมันขาดเนาะ
เพื่อนนี่ได้แล้วเดี๋ยวพี่เอาฟางก่อนนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เลยต้องไป ต้องไปเอามาใหม่
นี่ฟางได้มาแล้วเพื่อนนี่ฟางฟาง เราก็จะมาปิดเลยจ้ะ ปิดบนนี้นะคะ นี่จ้าแบบนี้จ้ะ
ค่าใช้จ่ายแพงไหมครับ
นี่จ้ะ ใส่อย่างนี้เลย
แปดพัน
ใส่ฟางประคบไปแล้วเราก็รดน้ำ เขาจะได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะเพื่อน
นี่ป้า
นี่จ้ะ
ลูกสาว ลูกสาวตา
นี่เสร็จแล้วกระถางหนึ่งจ้ะ กระถางนี้เราก็จะใส่ฟางเหมือนเดิม
นี่ครับ
ครบนี้เลยจ้ะเพื่อน ฟางมาใส่อย่างนี้นะคะ
ครับผม
ปลูกไว้กินเองจ้ะเพื่อนๆปลูกง่ายๆจ้ะปลูกกะเพราในตะกร้า นี่ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมารดเนาะเพื่อน เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำมารด